สวัสดีทักทายเอื้อยอ้ายเฮาสู่คู่สู่คนค่ะ ทักทายจากน้องพิมมี่ศรีอีสาน USA จากรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ กับบรรยากาศสวยๆ งามๆ บรรยากาศในฟาร์ม ชีวิตในชนบทอเมริกา บรรยากาศฟาร์มงัวนั่นเองค่ะ ประเทศอเมริกามีทั้งหมด 50 รัฐค่ะพี่น้อง รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย เป็นรัฐรัฐหนึ่งที่อยู่ทางโซนตอนใต้ของประเทศอเมริกาค่ะ รัฐนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของภูเขาและกะป่าไม้จ้ะพี่น้อง บรรยากาศวิวสวยๆ และกะธรรมชาติงามๆ ติดตามจากเพจน้องพิมมี่ศรีอีสานได้เลยจ้า ต้องขอขอบพระคุณเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่หรือว่าเพื่อนเก่าค่ะ ที่เข้ามารับชมเพจน้อยๆ เพจนี้เนาะค่ะ จั่งใดกะติดตามกันไปโดนๆ เด้อจ้า มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สาวนครพนมเนาะจ้า มานำเสนอชีวิตเรื่องราวความเป็นอยู่นะคะ อยู่ในชนบทอเมริกา รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ กะพาพี่น้องเฮามาแคมปิ้งบนภูเขาอีกคือเก่าเนาะจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในบ้านแคมปิ้งของเฮาจ้า น้องพิมมี่ก็ได้นำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหลายวิดีโอแล้วเนาะจ้า จั่งใดกะลองรับชมย้อนหลังเบิ่งได้เด้อค่ะ สำหรับสถานที่หม่องนี้เนาะค่ะ กะตั้งอยู่เทิงภูเขาเลยค่ะพี่น้องค่ะ ติดกันกับแม่น้ำนะคะ แล้วกะล้อมรอบด้วยภูเขาเลยจ้า สภาพบรรยากาศทางนอกนะคะ กะยังอยู่ในหน้าหนาวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งแรกนะคะที่มาฮอดแล้วนะคะ พ่อบ้านเพิ่นกะได้ทำการจุดเตาผิงไฟในบ้านจ้ะพี่น้องค่ะ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นนั่นเองเนาะค่ะ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้นะคะบ่มีฮีตเตอร์ทำความอุ่นจ้ะพี่น้องค่ะ สัญญาณโทรศัพท์กะบ่มีนำเนาะค่ะ พี่ๆ หลายคนกะถามกันเข้ามาเนาะค่ะว่าห้องน้ำเป็นหยังคืออยู่ทางนอกเนาะจ้า กะสิขอบอกก่อนเนาะค่ะว่าเป็นการสร้างบ้านนะคะที่มีอายุหลายร้อยปีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ทรงบ้านหรือว่าแบบบ้านต่างๆ เนาะค่ะ แล้วกะห้องน้ำกะยังอยู่ด้านนอกนั่นเองค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้เนาะค่ะ กะตั้งอยู่ใจกลางบนภูเขาค่ะพี่น้องค่ะ กะมีเพื่อนบ้านอยู่สองสามหลังเนาะค่ะ กะบ่ไกลกันปานใดจ้า สิ่งแรกที่น้องพิมมาฮอดนะคะ กะพากันทำความสะอาดก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามื้อแลงเฮากะสินอนข้างเตาผิงไฟนี่ล่ะจ้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เนาะค่ะที่มีบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คือจั่งภาคเหนือประเทศไทยเฮาเนาะค่ะ น้องพิมมี่ก็เลยนำเสนอนะคะ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังนำค่ะ แม่น้ำที่พี่น้องเห็นนี่นั่นก็คือนะคะ เป็นแม่น้ำของสาธารณะจ้า กะสามารถที่สิตกปลาได้เนาะจ้า ในพื้นที่ของเจ้าของจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าออกไปทางนอกนะคะ จะต้องมีใบอนุญาตในการตกปลาเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าบ่มีใบอนุญาตนะคะ ตำรวจก็สามารถที่สิจับเฮาได้ หรือว่าปรับเฮานั่นเองค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
การมาแคมปิ้งแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาหารการกินนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะ น้องพิมมี่กับพ่อบ้านกะสิพากันปิ้งย่างทางนอกพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นะคะ อากาศยังหนาวนะคะ ลมกะลมแฮงเนาะจ้ะ น้องพิมมี่กะเลยเฮ็ดเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ เพื่อที่สิเอามาอุ่นในไมโครเวฟกินแบบง่ายๆ นั่นเองเนาะจ้า จั่งใดนะคะ พี่น้องก็ลองติดตามเบิ่งนะคะ ในช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะ กิจกรรมเฮานะคะที่ออกไปข้างนอกนะคะ สิหลายกว่านี้จ้ะพี่น้องคะ บวกกับการตกปลาเนาะค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศก็สิน่าตื่นเต้นหลายกว่านี้นั่นเองจ้า สำหรับปลาที่อยู่ในแม่น้ำหม่องนี้เนาะค่ะ กะเป็นปลาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแน่เนาะค่ะ แล้วกะเป็นปลาที่ทางภาครัฐเพิ่นเอามาปล่อยลงให้คนตกนำจ้าพี่น้องคะ ดังนั้นแล้วนะคะ กะมั่นใจได้เนาะค่ะว่าปลาอยู่นี่นะคะ สะอาดและกะปลอดสารพิษนั่นเองจ้า บรรยากาศดีจ้ะพี่น้องคะ ท่ามกลางธรรมชาติเนาะค่ะ ได้ยินแต่เสียงน้ำไหล เสียงนกนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหม่องนะคะที่ผ่อนคลายเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมานั่นเองจ้า จั่งใดกะฝากกดติดตามกันไปโดนๆ เด้อจ้าพี่น้องคะนะคะ เบิ่งชีวิตเรื่องราวความเป็นอยู่ในชนบทอเมริกานะคะ ของน้องพิมมี่แบบนี้ตลอดไปเนาะจ้า คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เด้อจ้า สำหรับวิดีโอนี้ลาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า เอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ